อุ๊งอิ๊งก็คือไพ่ใบสุดท้าย นะครับที่เขามีความเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ
ว่าจะต้องลากเข้าสู่การเป็นนายกให้ได้ ในการเป็นนายกรอบแรกเนี่ยแทนที่จะเป็นคุณเศรษฐาก็เป็นคุณอุ๊งอิ๊งมาตั้งแต่แรกเนี่ย แต่ดูเสมือนว่าจะรู้ตัว แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเดินเข้าเหลี่ยมนี้จนได้ เพียงแต่ว่า มันจะเป็นความจริงหรือเปล่าล่ะ แต่ต้องยอมรับว่ากระแสเสียงของประชาชนเนี่ย นะครับมันอื้ออึงมากเมื่อคืนนี้ถ้าเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งก่อนนะ
ค่ะ
จะเละ
เละ
เล็กกว่า
เละ
แล้วผลก็
นี้
เละ
จะออกมาเป็นคุณชัยเกษม
อืม
แต่นี่หยิบคุณชัยเกษมให้ถูกกระทืบทุกเรื่องราวก็หลั่งไหล
เป็นเป้าล่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นเป้าล่อทีนี้พอเกิดกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแต่ละเรื่องก็จะมีมากตามลำดับ
อืม
คือต้องยอมรับความเป็นจริงว่า กติกาณปัจจุบันมันย้อนถอยเข้าไปเนี่ย
อืม
เหมือนกรณีช่อเนี่ยนะครับวันที่จบปริญญานะ
ค่ะ
อืม
ของคุณอุ๊งอิ๊งแต่ละเรื่องนี้เริ่มเข้ามาตามลำดับนะ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะสปีดที่เธอพูด ในขณะก่อนหาเสียงเลือกตั้งไอ้ก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้ง แต่ว่ามันมีอีกหลากหลายเรื่องราว
อืม
นะครับที่จะพรั่งพรูกันออกมา ผมไม่รู้ว่านะครับ การเดินเข้าสู่สถานการณ์อันนี้อย่าหาคำพูดว่าดิวเลยมันไม่เหลือสภาพแล้ว
อืม
หมดสภาพแต่รู้ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งรอบใหม่
อืม
และรวดเร็วด้วยนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับถ้าเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยสังขารจะไม่ให้ใครคือจะไม่ไปหาเรื่องหรือว่าเรื่องจะมาหากับใคร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยปฏิกิริยาฉับพลัน
อืม
แล้วก็รวดเร็วมาก แล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ พ่อก็จะต้องออกมาช่วยที่เรียกแขกกันมาคู่ขนานเลย
เออใช่ใช่ใช่
ผมว่าความรวดเร็วเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้น อย่างคาดไม่ถึง
ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่านะครับการช่วยอดีตนายกยิ่งลักษณ์กลับบ้านจะง่ายขึ้นนะแต่ว่าผมมองจะยากมากยิ่งขึ้นนะ
ยังไงคะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้ากลับมาติดคุกก็ไม่ยากหรอก
ค่ะ
แต่ถ้ากลับมาเนี่ยครับใช้สูตรเดียวกับทักษิณโมเดลเนี่ย
อืม
และภายใต้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานเนี่ยนายกยิ่งลักษณ์มีศักดิ์เป็นอาเนี่ย
อืม
อืม
ผมว่าสังคมมันจะกลายเป็นอีกเรื่อง ความเป็นจริงนี่เป็นจุดเริ่มต้น นะครับของการไปสู่การล้มกระดานยกใหม่นะ
ใช่
หนีกันไม่ออกหรอก
ค่ะ
นะครับเพียงว่าใครจะดีใจอะไรก็ตามแต่คนที่เขารู้การเมืองเนี่ย เขารู้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าดีใจอะไรเลย ไม่ได้คิดว่าจะเหนืออะไรเลย นะครับคุณเศรษฐาทวีสินความจริงก็น่าเห็นใจมากที่สุดที่ถ่ายรูปคู่กับหมาวันนี้นะไอ้นั่นน่ะสัจธรรมมากที่สุด ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีไอ้สี่ขาตัวนี้ที่ยังไม่หลอก
ยังเหลือหมา
นะครับเพราะว่าน่าเห็นใจที่สุด
ค่ะ
เพราะนี่นะครับไอ้สาเหตุวันนี้ไม่มีใครเชื่อว่าเศรษฐาเป็นคนตัดสินใจเอง
นี่เขาเรียกว่าด่าด้วยภาพ
ด่าด้วยภาพ
แต่ถุงเท้ายังแดงอยู่นะ
เออ ก็ไม่เออ
ให้ก็ มีความสุข
เออ
แต่ว่าเนี่ยนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า คือในประเทศไทยเนี่ยผมเคยเจอตอนกรณีคุณสมัครวันนี้ก็เล่าให้ฟังหลายรายการเนี่ย เราก็เป็นคนใกล้ชิดคุณสมัครก็ไม่มีใครบอกเราหรอก เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลังจากคุณสมัครพ้นแล้วก็รัฐธรรมนูญปี 50 ก็กลับเข้ามาที่จะโหวตเลือกนายกต่อได้นะ แต่ปรากฏว่าพอได้เวลาที่นัดหมาย คนของเจ้าของพรรคเนี่ยไปดักที่หน้าประตู ไม่ให้สมาชิกพรรคพลังประชาชนเข้าห้องประชุม พรรคประชาธิปัตย์เข้าองค์ประชุมก็ไม่ถึงครึ่งคุณสุเทพก็เสนอคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกแต่ประธานสภาก็นับองค์ประชุมแล้วไม่ครบ เพื่อจะบอกว่า อะไรก็เกิดขึ้นมาได้วันนั้นบอกสมัครสุนทรเวชตรงๆว่าจะไม่เสนอเขาเป็นครั้งที่สองเนี่ย เขาก็ไม่ได้ต้องไม่เสียหน้าเสียตาแต่ว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของความอำมหิต
อืม
วงเล็กๆที่พี่นกเขาว่าเนี่ยอย่าประมาทนะ
ค่ะ
วันนี้ผมก็บอกว่า 99% มันคงจะเรียบร้อยกันไปแล้วแหละ
อืม
แต่ผมดูแววตา
ค่ะ
นะครับดูอากับปฏิกิริยา ในการแถลงในการจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้เนี่ย หาความสุขบนสีหน้าไม่ได้เลยนะ
ผมว่าหลายคนมีลักษณะการจำกัดท่าทีนะ และมีการแสดงออกที่จำกัด อยู่พอสมควรบรรยากาศเรียกว่า บรรยากาศไม่ได้สดใสอ่ะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเราดูภาษากายเนี่ย
ค่ะ
มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่า มันไม่สบายใจ มันเหมือนมีอะไรที่ยังปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ เพราะในทางการเมืองเนี่ยทุกคนก็คิดกันได้ว่า เวลาพังเนี่ยมันพังด้วยกันนะ และมีหนำซ้ำเนี่ยอารมณ์คนทางการเมืองเนี่ยอย่าไปประมาทเนี่ยนะครับประชาชนนะคือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็ผมเชื่อว่าเนี่ยครับถ้าเป็นคุณชัยเกษมสถานการณ์ก็จะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งนี่เร็วมาก เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ การตัดสินใจรอบนี้เนี่ยนะครับภายใต้จะมีความเชื่ออย่างไรก็ตามเถอะ แต่มันต้องแลกมันต้องสูญเสียอะไรกันมากมายถัดจากนี้ แต่ว่าที่ผมห่วงใยก็คือว่า มันจะเป็นการตีไพ่สู่การล้มกระดานกันอีกรอบ
อืม
เราก็อาจจะถูกเรียกไปปรับทัศนคติกันอีกรอบแล้วรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ เพียงแต่ว่า
หลังร้อนๆ
หลังร้อนๆเพราะว่า ในทางการเมืองมันไม่สมเหตุสมผลเลย และบรรดาพรรคการเมืองเขาก็ต้องรู้นี่ ในประวัติเนี่ยนะครับกรณีเรื่อง ชาติไทยกับพรรคมัชฌิมาเนี่ย นะครับที่ต้องไปตายพร้อมกับพรรคพลังประชาชนนะ วันนี้ก็เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ต่างก็ต้องรู้นะครับในแต่ละเรื่องราว กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ ไอ้ที่เตรียมการเตรียมตัวกันมาทั้งหมดเหลวเป๋วหมดในทางปฏิบัติ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมไม่รู้ว่าคืนนี้เขาตัดสินใจสุดท้ายกันอย่างไรนะ
อื
ที่แถลงเนี่ยนะครับถ้าเชื่อว่าเป็นความจริงเนี่ย เราก็คงจะสรุปได้แต่ประเทศไทยก็เห็นแล้ว
ใช่
นะครับตอนก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคร่วมเนี่ยโอ้หวานชื่นกว่านี้เยอะนะครับร่าเริงทำท่าสารพัด แต่วันนี้เนี่ยนะครับ มันไม่สีหน้ามันอย่างกับไปงานศพอะนะครับ มันควรจะยินดีไหม
ใช่ภาพ
ดูไหมดูแต่ละคนไม่สบายใจ
มันไม่
แม้พยายามจะยิ้มก็ฝืนยิ้ม
ได้ดูราบรื่น
ดูอากัปกิริยาผมไปนั่งดูในรายการที่ไปออกเนี่ยนะครับ ผมดูว่ามันมีความผิดปกติ
ใช่
นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้นะครับผมบอกว่าเผื่อไว้ 1% อาจจะมีอุบัติเหตุ ไม่คาดฝันขึ้นมาได้ แต่ว่า 99% น่ะมันคงจะจบแล้วแหละแต่ว่าเผื่อไว้แต่การเมือง
ใช่แล้วแหละ ค่ะ
ก็ขนาดเรายังไม่รู้ลุงหมักก็ยังไม่รู้ผมก็ไปนั่งเป็นเพื่อนกับคุณสมัคร เห็นใจแววตาเดินไปส่งที่รถว่าเอ๊ะ ไปทำเขาได้ยังไงวะ นะครับคือน่าเห็นใจมากกว่าคุณเศรษฐาเมื่อวานคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้ก็น่าเห็นใจ นะครับพอถึงยังไงเนี่ยพอมันสงครามจบแล้วสำหรับเขาเนี่ยนะครับในสงครามที่ตัวเองไม่ได้กำหนด
อืม
นะครับแต่ว่าที่เหลือในคนที่ลงมือเขาไม่รู้สึกรู้สาเลยนะ
มันถูกทิ้งนะเพราะสถานการณ์เร็วมากนะ48นี่ยังไม่48ชั่วโมงเลยนะ
ค่ะ
เหตุการณ์ไปเร็วมาก
แล้วคนที่น่าสงสารนี่คนคุณชัยเกษม
ค่ะ
นอนป่วยอยู่ดูดีๆเหมือนเอาออกจากห้อง ICU มาให้คนกระทืบอะสลบเมื่อตื่น
เข้าโรงพยาบาลใหม่
เข้าโรงพยาบาลใหม่
ไอ้ที่บอกแข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรง อ๋ออยากแข็งแรงใช่ไหมแข็งแรงใช่ไหม คือหมายความว่า คือเนี่ยนะครับมัน ไอการเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวานสมมติเป็นคุณชัยเกษมจริงจะมีเรื่องแต่วันแรกเลย
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอันเนี้ย
ค่ะ
พฤติกรรมเมื่อวานที่เรียกเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือเข้าไปกันเองอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
เข้าข่ายครอบงำชัดเจน
ไม่ได้เป็นการแค่ซาวเสียงนะคะ
ไม่มีไม่ใช่เป็นการครอบ
เนี่ยสาวเสียงนี่สารภาพ
ไอ้ซาวเสียงเนี่ยคือสารภาพถ้า
พบปะซาวเสียง
ซาวเสียงนี่เท่ากับว่าประชุมเลย
อ๋อ
อย่าลืมว่า นั่นไม่ใช่บ้านจันทร์ส่องหล้าแบบปกตินะ
ค่ะ
มันคือที่ที่แจ้งไว้เป็นที่
พำนัก
ควบคุมพำนักของนักโทษ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมีคนไปร้องครอบงำเนี่ยโดน
อืม
คือที่น่าสงสัยว่า เอ๊ะทำไมไม่ไปนัดกันที่โรงแรมหรือหน้าที่อื่นใด
ค่ะ
เห็นไหมเพราะว่า มันมีสถานที่นัดหมายเต็มหมดแต่ว่าเพื่ออะไร เห็นไหมการแสดงสัญญานุภาพเมื่อวานนี้ ถามว่าเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยนะครับ ต้องการให้คนฉายภาพซึ่งความเป็นเสร็จแบบนี้ มันเป็นความที่ทายท้ามากนะ
ใช่
คือถ้าประเทศเนี่ยนะครับก็พิชิตชื่นบานในผ่านมา15 ปี
อืม
นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเศรษฐาไปคบเนี่ย
อืม
นะครับคบค้าเนี่ย นี่ปัจจุบันนะเนี่ย
ใช่
นู่น15 ปีมาแล้ว
อืม
15 ปีมาแล้วยังไม่รอดเลย
เออ
นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับผมว่า หลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าผ่านไปได้เนี่ย
ค่ะ
ได้ลุ้นกันสนุก
อืม
อืม
นะครับไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า ดูวันเดียวเศรษฐาไปชัยเกษมมารุ่งเช้าชัยเกษมไปอุ๊งอิ๊งมา
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าเอาแล้ววันพรุ่งนี้มันแน่แล้ว
อืม
เห็นไหม มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดทางการเมืองนะครับผมก็บอกว่าแววตาวันนี้มันยังมีความประหลาดอยู่
ค่ะ อ่า
นะครับก็คิดว่าถ้ามันมีอุบัติเหตุใดๆทางการเมืองเนี่ย นะครับเราคงจะได้แลเห็นกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนี้ผมดูผู้คนประชาชนไม่มีความสุขใดๆเลยนะ
เอาแต่ก็บอกพี่น้องประชาชนว่าการประชุมกลุ่มเล็กยังไม่ยุติ
อ่า
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นปัจจัยแทรกซ้อนเอางี้ดีกว่า
อ๋อ กลุ่มเล็กอยู่ตึกหรืออยู่ป่าคะ
<laughs> โอ้ตอนนี้วันนี้อยู่หลายจุดนะ
<laughs> อยู่หลายจุดกระจายกันไป
วันนี้อยู่หลายจุด
ค่ะ
คือสภาพมันไม่ไรนิ่งนะ
เออ
ค่ะ
ไอ้ที่เตรียมตัวเตรียมการไม่นานนะแต่
ใช่ใช่
อืม
ว่าการลงมือเร็ว อะไรเร็วก็ตามผมว่าคืนนี้ก็ต้องคิด
อืม
อืม
แล้วก็มันอาจจะมีผลกันอีกหลากหลายเรื่องราวนะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจุดสตาร์ทแบบนี้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงกับการลาก นะครับให้รัฐบาลต้องมีอันเป็นไป
แล้วก็ดูรัฐบาล เศรษฐาสิก็ปฏิบัติการสัก11 โมงมั้ง
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
เช้าปุ๊บเดียวก็แป๊บเดียว
อ่า
คือมันเป็นจังหวะเวลา
ไปลุ้นเอาตอนโหวตใช่ไหมคะลุ้นตอน
คือตอนของเศรษฐาเนี่ยก็เพียงแค่แจ้ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับหลังจากที่ลงเครื่องแล้วไปที่ศาลฎีกา
ค่ะ
ข้างในสภาก็มีการส่งซิกไป แต่มาครั้งนี้มันประเจิดประเจ้อ
อืม
นะครับมันสารพัด
อืม
ผมว่า ดูว่าแต่เผื่อไป 1%
อ่า
ตามรายการชื่อหลับไม่ลงนอนหลับไม่ลง อย่างน้อยเราไม่ได้นอนเพื่อนก็ไม่ควรจะได้นอนแล้ว
<laughs> คนที่กำลังคุยกันอยู่อาจจะดูเทปดูรายการไปด้วยนะคะว่ามองว่ายังไง
คืออันนี้ที่ไม่ได้ให้ตามการเมืองแต่ให้ดูบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงเออ
ค่ะ อ่า
เพราะว่า เราดูว่ามัน คือปัญหามันรอข้างหน้าเต็มกันไปหมด
ค่ะ
มันไม่ใช่ความสำเร็จอะไรเลยในวันนี้
อ่าอ่า
แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้น จุดสตาร์ทความหายนะครั้งใหม่
ใช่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 
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาเดินทั้งสี่เรื่อง ที่มันเป็นเรือธงที่รัฐบาลชุดเศรษฐาทวีสินวางเอาไว้เนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งมานี่จะเร็วกว่าคุณเศรษฐานะ
อืม
อย่างน้อยที่สุดคุณเศรษฐานี่อย่างที่บอกเมื่อวานคนไม่มีอารมณ์รักไม่มีอารมณ์เกลียด
อืม
ไม่มีอารมณ์อยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่ ได้มีความรู้สึกว่าเศรษฐาไป ก็ไม่เสียดายอยู่ก็ไม่มีความรู้สึก
อืม
เป็นคนที่ชาวบ้าน หาชาวบ้านรักก็ไม่ใช่
อยู่ก็อยู่ไป
อยู่ก็อยู่ไปเกลียดก็ถึงขนาดเกลียดก็ไม่มี
จะไป ไปก็ไม่อาวรณ์อะไร
ก็ไม่รู้อะไรอะเหมือนเสาไฟอะ
ทีนี้คนที่ตามการเมืองก็คงงงนะคะคุณจตุพรว่า มีการวิเคราะห์กันแล้วนักวิเคราะห์เองก็รู้แล้วก็มองตรงกันเนี่ยนะคะว่าคุณเศรษฐาเองก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะแต่งตั้งใครสักเท่าไหร่หรอกและการมาของคุณพิชิตเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้คุณเศรษฐาออกด้วยแล้วคนที่สั่งให้คุณเศรษฐาออกเนี่ยก็มีอำนาจที่ไปผูกพันต่อทุกองค์กรสุดท้ายพอต้องเริ่มใหม่สรุปณวินาทีนี้คนที่จะมานั่งนายกรัฐมนตรีก็ยังเป็นคนของเพื่อไทยอยู่เพราะฉะนั้นก็จะเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วการเมืองกำลังทำอะไรกันอยู่ต้องการอะไรกับฉากที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่
คือคุณเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
ถูกลงมือโดยคนพวกเดียวกันเองนะ คือพูดได้ง่ายว่าพวกเดียวกันเองลงมือจนกระทั่งเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
คือไม่ต้องโทษคนอื่นเลย
ค่ะ
คือสนิมเกิดจากเนื้อในตน ระเบิดเวลาถูกวางจากคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
และเมื่อเข้าไปในแดนนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับที่น่าสนใจนะวันนี้มันไม่ใช่เรื่อง เป็นนารีขี่ม้าขาวคนที่สองเป็นนายกอายุน้อยที่สุด
อืม
ผมไปบอกออกทุกรายการก็บอกว่า นารีขี่ม้าขาวแล้วไงเจออัศวินขี่ม้าขาวไป9 ปี
อืม
แล้วไง นะครับบ้านเมืองมารอความเสียหายทั้งสิ้นน่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยครับจะ หลังจากนี้ผมว่า ดูอารมณ์ของประชาชนซึ่งเดี๋ยวนี้มันไปเร็วและแรงมาก
อืม
นะครับเป็นแรงเหวี่ยงที่คาดไม่ถึง
ค่ะ
ผมเชื่อว่า หลังจากวันพรุ่งนี้ถ้าสำเร็จได้เป็นเนี่ย
ค่ะ
เราเองก็จะเห็นในนะครับ
ใช่ใช่
อืม
อารมณ์ของประชาชนอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะทีนี้ไอ้ที่เผื่อไว้ 1% นี่คุณจตุพรมองเห็นใครเด่นเข้ามา
มันไม่ใช่ใครเด่นเข้ามาแหละปัญหาว่า
อ่า
คืออารมณ์ความรู้สึกทุกคนต่างก็เห็น ว่ากรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
ค่ะ
คือผมเชื่อว่านักการเมืองที่นั่นนะ ต่างก็ไม่เห็นคุณสมบัติข้ออื่นใดนอกจากการเป็นลูกอดีตนายกทักษิณ
อืม
ใช่
นะครับท่วงทำนองอื่นๆทุกคนกังวลกันทั้งนั้นนะคนการเมืองทำไมจะไม่กังวล
อืม
นะครับกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยเขายังอธิบายถึงความสำเร็จเฉพาะตัวได้นะ
อืม
อืม
แต่ว่าเมื่อไม่มีอำนาจจริงแต่กรณีของคุณอุ๊งอิ๊งวันนี้เนี่ยมันแต่ละคนก็สุ่มเสี่ยง
แต่ว่าสังคมไทยนี่ก็อย่าไปคิดว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายนะ
อืม อ๋อเหรอคะ
หมายความว่า ถ้าตระกูลทักษิณเขาให้อุ๊งอิ๊งเป็นได้เนี่ยเขายังเหลือไอ้โอ๊กอีกนะ
โอ้
คือแต่ละคนก็คือหมายความว่า
ค่ะ
คือการอ่านของกระดานนี้
ค่ะ
เออ
พออ่านเป็นแบบนี้ผมก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าประเมินอะไร ผิดหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อืม
นะครับก็ดูกันไป
ค่ะ
เชื่ออย่างไรนะครับก็วันเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ให้รู้ว่านี่คือความเสียหายของบ้านเมือง
คือ ค่ะค่ะหลายคนวิเคราะห์ตรงกันว่า คุณหญิงเนี่ยก็คงจะไม่ยอมให้ลูกสาวมาเล่นเกมเสี่ยงนี้หรอกแต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีการเปลี่ยนแล้วก็ในการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะมีบางเพจที่ไปตัดช่วงสัมภาษณ์หนึ่งที่นักข่าวถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็เสนอตัวเองขึ้นมาเป็นนายกใช่ไหมในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเธอก็ยอมรับว่าใช่ที่มันน่าจะมีอะไรที่ไปสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้เป็นแม่แล้วก็ตัวของเธอเองไหมคะว่าในการมาครั้งนี้ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะไม่เป็นอย่างที่คุณจตุพรบอกหรอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นความขัดแย้งครั้งใหม่แล้วจะเร็วด้วยพ่อกระโดดมาช่วยก็ยิ่งเรียกแขกอะไรเงี้ย
คือความไม่มั่นใจต่างหากว่า ผลสอบของแพทยสภาออกเนี่ย
อืม
มันจะล่อนจ้อนนะ เรื่องการขัดพระบรมราชโองการ
ค่ะ
เรื่องการไม่ได้ป่วยจริงเนี่ย
อืม
และจะได้เพิ่มคดี112มาอีกหนึ่งคดีนะ
นะ
และต้องกลับเข้าสู่เรือนจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดเป็นอื่นไม่ได้นะ
อืม
คือจะมีอำนาจสักเพียงใดก็ตามแต่ว่าความจริงย่อมเป็นความจริงวันยังค่ำว่าเรื่องนี้เนี่ย นะครับมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นผมว่าเรื่องนี้มันพามาบรรจบว่าอำนาจจะได้รับการคุ้มครองต่อไป ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ การคิดในลักษณะความรักตัวเอง นะครับมันจะลากให้พังทั้งกระดานเพราะผมเชื่อว่าถ้าบทจะต้องถูกขังกันจริงๆนั้นผมไม่เชื่อว่าเขาจะอยู่
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะลาก นะครับให้รัฐบาลภายใต้การนำของคุณอุ๊งอิ๊งต้องมีอันเป็นไปเข้าไปด้วย คือถ้าอีกไพ่อีกใบจากแพทยสภาเนี่ยตีเข้าปปชเนี่ย ก็นับวันได้มันจะเหลืออะไรแล้ว
อืม
นะครับแม้ว่ายังจะต้องมีกระบวนการใช้ระยะเวลาแต่ความชอบธรรมมันสูญสิ้น
อืม
นะครับก็ให้ดูผมว่ามันมีหลากหลายปม
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจาก การลากเข้าสู่ บ่วงมรณะเนี่ย
อืม
นะครับหรือเข้าเขต killing zone เนี่ย แต่ว่าเป็นการเล่นที่ เราเองก็ไม่รู้คิดอะไรกันนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าประชาชน
อืม
ซึ่งที่ไม่ชอบอดีตนายกทักษิณอยู่แล้วและที่เคยชอบเป็นจำนวนมาก
อืม
เมื่อมีคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะไปผสมกัน นะครับ
อืม
ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร
ค่ะ
นะครับใครคิดว่านี่คือความสำเร็จไปฉลองก็หาความสำราญตามสบาย
อืม
แต่ว่านี่คือความอเนจอนาถ
ค่ะ
ดูสีหน้าพรรคร่วมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครมีอารมณ์ฉลองอะไรเลย
อืม
นะครับหม่นหมองกันเสียด้วยซ้ำยิ้มแบบขัดเสียไม่ได้
อืมอ่ะไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นความโชติช่วงรวมไปถึงปรากฏการณ์การฟื้นเศรษฐกิจโดยที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนรุ่นใหม่แล้วคุณพ่ออยู่ข้างหลังเป็น backup คอยช่วยแล้วมันจะดีกว่านี้ไม่มีเลยเหรอคะ
เศรษฐายังประสบความสำเร็จให้เห็น
อ่า
คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะกับคุณเศรษฐานี่เทียบไม่ได้กันนะ
ค่ะ
ก็เศรษฐายังล้มเหลวอ่ะ
แต่นี่คุณอุ๊งอิ๊งมีคุณพ่อที่เคยสำเร็จมาก่อน
แล้ว เอาคุณพ่อยิ่งโผล่มากเท่าไหร่ก็เรียกแขกมาเท่านั้นตอนเศรษฐาคุณพ่อก็ไม่อยู่อ่ะ
อืม
เห็นไหมคุณพ่อเขายังใหญ่เท่าเดิมเพียงแต่ว่าที่มันไม่สำเร็จก็ คือมันเสียศรัทธาไง
ใช่
ความศรัทธาความเชื่อมั่นมันถูกทำลายจากการจัดตั้งรัฐบาลตระบัดสัตย์นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครคิดว่านี่คือความถ้าสำเร็จตอนเศรษฐาแล้ว
อืม
แต่ว่าเพราะเศรษฐาสามารถ1 2 3 4ได้นะเขาก็บอสมานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขายังไปไม่ได้เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับก็ดูได้พิสูจน์กันไป
ค่ะ
นะครับสังคมไทยถ้ายังหวังลมๆแล้งๆกันอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะต้องเจออะไรกันไปแต่ว่า นี่คือโศกนาฏกรรมทางการเมืองได้เริ่มต้นมาแล้ว
ค่ะ